คนเมืองดีป่ะครับ
ไปพี่น้อง ปล่อยควายเล่นน้ำ
นี่
เขาดินพญาเขาพูนะพูนะ
นี่
เบื้องในพูนะ ที่ธรรมดาหรือความองอาจสามารถ
นี่
กระดานเขา9 นิ้วกว่าเกือบ10 นิ้ว
ครอบครัวเขาดินครับ
นี่ครอบครัวของเขา โอ้ขาแต่พรีเมียมไว้เลยตัวนี้เสียเอียวนี่
ครับแต่ของแท้ครับอันนี้ก็แกนแชมป์ครับ
ตัวไหนครับ
สโนไวท์ครับ
สโนไวท์นี่แกนแชมป์
ควายเผือก
ลูกพ่อไหนครับเนี่ย
โก้เมืองเพชรครับ
ลูกโก้เมืองเพชร
เดี๋ยวพี่บอยจะเก็บภาพตอนที่ผมไล่ขึ้นมาเด้อ
นี่ ทายาทโก้เมืองเพชรได้แกรนด์แชมเปี้ยนนะครับอยู่ที่ลูกทุ่งฟาร์ม บรรยากาศปล่อยควายย่ามแรงพี่น้อง มีแต่งามๆควายเสียเอียว เขาดินนี่เบิ้งย่ามเด็กก็อิ่มตาเด้อ เบิ้งบ่เบื่อเบิ้งเขาดินเนี่ย เพราะว่าด้วยความที่ กระดานเขา นาเขาองค์อาจสามารถครับแล้วก็ เป็นควายที่ เบิ้งดีสุมุมครับ เบิ้งเขาได้ทุกมุมทุกทาง smooth กลมกลืนกันไปหมด นี่แหละความสุขบั้นปลายชีวิตอะพี่น้องเอ้ย มีควายฝูงนึงนี่ก็สุดยอดแล้ว มีพ่อพันธุ์ดีๆไว้คุ้มฝูง ขายลูกปีละตัว เนี่ยความยั่งยืนที่แท้จริงเลย ซุ้มนั่นกับท่ายาทเพิ่น ก็เป็นบรรยากาศ ปล่อยเขาดินคุ้มฝูงครับ ยามแรงๆปล่อยคุ้มฝูงแล้วก็ ปล่อยเดินรีแลกครับผม แล้วก็สิไปลงน้ำ พูนอันนั้นก็สระน้ำเสียเอียว พื้นที่กว้างนะครับ พื้นที่เลี้ยงของเสียเอียว แล้วก็แปลงหญ้านี่โอ้ยมีพ่อกินตลอดทั้งปีว่าแต่บ่ค้านตัดครับ คือถ้าคนเลี้ยงควายน่ะจัดการแปลงหญ้าได้นี่คือจบเลย จบทุกอย่างเลยถ้าจัดการแปลงหญ้าได้ มีพื้นที่จากหน่อย แปลงหญ้าแล้วก็มีระบบว่างระบบน้ำดีๆอย่างสิ จบครับการเลี้ยงควาย คือลดต้นทุนได้หลายครับ เน้นให้กินหญ้าอิ่มๆ อีกคอกหนึ่งก็คือคอกท่านรองอเนกครับ รองผู้บังคับการกองปราบปรามพันตำรวจเอกอเนกเตาสุภาพอันนั้นก็ ใส่หญ้ากับฟางเลยครับบ่มีอาหารข้นใดๆทั้งสิ้น หญ้ากับฟางให้ควายกิน นั่นควายกับสมบูรณ์ล่องเข้าไปเบิ่งครับอยู่อุทัยธานี นี่ครับ หลักการคล้ายๆกันนี่แหละครับ แต่ว่าอยู่นี่ก็จะมีการทำตัวประกวดก็จะมีเสริมอาหารข้นอยู่บางส่วนครับผม แต่หลักๆก็หญ้ากับฟางเพราะว่าแปลงหญ้านี่หลายอีหลีครับ นะ ได้ลงน้ำได้ย่างลี่แหลกอารมณ์ดีได้ค่อย ทายอยู่ไกลเด้นะครับบ่แม่นทายใกล้ๆเด้น่ะ เป็นกิโลพุ่นเด้นี่ พูดนะ ซูมออกให้เบิ่งเนี่ย บ่แม่นทายอยู่ใกล้ๆเด้นี่ พูดนะ เป็นกิโลพุ่นนี่ แลนมาแล้วแลนมาแล้วแลนมาแล้วโอ้ออกกำลังออกกำลัง ค่อยออกกำลัง พูดอ่ะโอ้เขาท้าเว้ย มาแล้วแตกสดๆมาแล้ว พ่อมาเห็นลวดมันสิรู้ได้ค่อย <laughs> ว่าลวดนี่ใส่ไฟไว้ครับ มันเคยถึงแล้วมันก็หู้มาเนี่ยลาบ จำแล้วปะเนี่ย บ่กล้ามาใกล้ดอกกันพ่อลวดอ่ะ ตาดีปานยัง ลองเบิ่งแล้วเจ้าบ่สะดุ้งโยงลวด <laughs> ถือลวดเข้าไปอ่ะ โอ้นเขาดิน ซ้ำนี่แหละครับควายน่ะ จัดการแปลงได้ จัดการระบบฟาร์มได้ก็คือจบแล้ว บ่มีหยังแล้ว เนี่ย นะครับทายาทเขาดิน อยากได้ควายเขามาเบิ่งรถมีพร้อมแบ่งปัน
ยางมาปลดลวดแล้วดึงมาอย่างนี้นะครับมันมีไฟด้วยเอาออกให้ซิครับมันจะเข้าไปคอกเองครับ
โอเคครับเดี๋ยวปลดลวดก่อนครับพี่น้อง พอกันไหมในคลิปหน้าครับ
ซอยเลี้ยงกล้วยครับเพื่อนนี่
สวัสดีครับ